โอเคครับผมอันนี้ก็เป็น FC จากหนองแขมครับผมติดต่อเข้ามาขอดู Honda Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ของเราครับผม Accord คันนี้มาพร้อมล้อโปรไดสิบเจ็ด นิ้วต้องบอกว่าสวยและเข้ากันมากจริงๆครับผม ก็เดี๋ยวเราพา FC ไป test drive กันสักหนึ่งรอบครับผมไปดูหน่อยครับผมว่ารถขับขี่เป็นอย่างไรบ้างครับผม โอเคผมหลังจากที่ FC ของเรา test drive ไปแค่หนึ่งรอบ ก็ตัดสินใจซื้อเงินสดเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราให้ทีมงานของเราครับผมเช็ด ชงเบื้องต้นให้ครับผมแล้วก็เช็คระบบน้ำระบบไฟกันให้ครบถ้วน ยี่สิบสี่ รายการแน่นอนครับผม โอเคผมก็จบสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมกับ Honda Accord ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า Auto ของเราครับผม ก็ไม่ว่าจะเป็นรถหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเราก็บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับผม ก็คันนี้ลูกค้า FC มาถึงปุ๊บลองรถปั๊บก็จบสดกันไปเลยครับผม ก็ต้องขอบคุณ FC ครับผมที่เชื่อใจไว้ใจออกรถกับทางเรา พี พี Auto Car จัดให้ครับผม ลูกค้าหรือ FC ที่สนใจอยากได้รถมือเดียวป้ายแดงสักหนึ่งคัน หรือว่ารถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานสักหนึ่งคัน ก็เข้ามากันได้เลยครับผม พี พี Auto Car เรายินดีต้อนรับครับผมสถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีหรือตรงเสากิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบ ไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม หรือ FC ที่ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาซื้อรถกับทางร้านเราครับผม เราก็มีบริการซื้อออนไลน์จัดส่งสไลด์ทั่วประเทศครับผมก็ทักมาสอบถามแอดมินหลังไมค์กันได้เลยครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมฝากไว้ด้วยครับผมมาพีพี Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผม